แคมป์ที่แล้วทีมงาน The Camp ค่ายหรรษาพาน้องๆและครอบครัวไปร่วมตะลุยเล่นเรียนรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัยที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง นอกจากแต่ละครอบครัวได้ทำกิจกรรมและใช้เวลาร่วมกันยังให้เด็กๆนั้นได้ซึมซับกับธรรมชาติได้เห็นการทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์ผืนป่าจนหลายคนอยากเดินตามรอยในการปกป้องผืนป่าที่เหลืออยู่ค่ะ
ได้รับการตอบรับดีแบบนี้ พี่ๆเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งให้ทีมงานจัดแคมป์ต่อเนื่องในชื่อเด็กเดินป่าห้วยขาแข้ง งานนี้บอกเลยครับว่าน้องๆจะต้องทำกิจกรรมและกินนอนเรียนรู้การใช้ชีวิตในป่าและสำหรับน้องๆที่เข้าร่วมแคมป์เด็กเดินป่าห้วยขาแข้งเป็นน้องใหม่แกะกล่องยังไม่เคยเข้าร่วมรายการกับ The Camp ค่ายหรรษามาเลยสักครั้งเดียวแม่หลังจากที่ทางรายการเปิดรับสมัครก็มีน้องๆให้ความสนใจเข้ามามากมายครับแต่ละคนบอกเลยครับว่าเล่าความตั้งใจรวมถึงมีการงัดเอาความสามารถพิเศษออกมาเพื่อพิชิตใจกรรมการกันน่าดูเลยทีเดียว
เพราะเวลาไปเดินป่ามันก็จะบางครั้งมันก็จะมีเส้นทางที่เวลาคนเดินไปเยอะๆมันก็จะมีแบบเป็นพวกแบบใบไม้อยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็พยายามเดินไปดูว่ามันมีแถวนี้ไหมถ้าไม่มีก็ไม่ควรจะเดินไปไหนก็ถ้าเราคิดว่าเขารู้ว่าเราหายไปแล้วเขาก็อาจจะตามหาเราเราไม่ควรแบบเดินไปไหนมาแบบไกลๆเพราะว่ามันอันตรายครับ
อันนี้ผมชอบมากที่สุดนะครับ มันคือหินควอตซ์นะครับ หรือควอตไซต์นั่นเองนะครับ เป็นหินที่ผมชอบเนื่องจากว่า มันสวยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผลึกสวยกว่านี้จะเป็นผลึกเหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นแค่ผลึกที่ ครับมันแตกออกมานะครับ ขุดได้หาได้จากหินนะครับ หินธรรมดาทั่วไปครับ ก็เป็นแร่ที่รองมาจากแร่ที่หาง่ายที่สุดชื่อแร่เฟลสปา หรือถ้าเรียกในคนไทยเขาเรียกกันว่าแร่ฟันม้านะครับ
เพราะว่าอยากมาอาบไอป่าใน หลักสูตรการเรียนวิธีรักษาสุขภาพบอกว่าคนที่อาบไอป่ามีโอกาสรอดชีวิตมากกว่าคนที่ไม่อาบไอป่าครับ
เพราะว่าผมอยากรู้เรื่องสัตว์เรื่องพืช ผมจะได้ระวัง ถ้าสมมติผมติดป่าอะไรแบบนี้ครับ ผมจะได้รู้ว่าพืชอันไหนกินได้ แล้วสัตว์อันไหนมีพิษและไม่มีพิษครับ
เหตุผลที่อยากมาผมอยากมาเดินป่ามานานแล้วครับ แล้วที่ก็เพราะว่า ผมอยากหาอะไรใหม่ๆทำครับ หาอะไรที่ตื่นเต้นครับ
หนูอยากมาเพราะว่าหนูชอบ ธรรมชาติค่ะแล้ว
หนูสนใจมาแคมป์นี้เพราะว่าอยากจะมา หาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ เพราะหนูไม่เคยเข้าค่ายประเภทนี้เลย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่คุณพ่ออนุญาตให้มาค่ะ
ที่หนูอยากมาเพราะว่าเห็นในรายการช่อง ALTV เขานำเสนอ The Camp แล้วเห็นว่า ทุกคนเขาสนุกสนานดีก็เลยอยากมาค่ะ
พอดีผมเคยเดินป่าขึ้นเขาบรรทัดขึ้นอะไร ก็เลยอยากจะท้าทายตัวเองแบบมาโดยไม่มีพ่อแม่บ้าง
จะได้มีประสบการณ์ในการเข้าป่าครับ
อยากมาเข้าเพราะว่าหนูอยากไปเดินป่าแล้วก็อยากไปเห็นสัตว์ แล้วก็ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่หนูไม่เคยเรียนตอนอยู่บ้านค่ะ
ไม่ใช่แค่การคัดเลือกน้องๆให้เข้าร่วมแคมป์แต่ทีมงานอยากให้น้องๆนั้นได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด และเชิญอาจารย์พรเลิศละอสุวรรณนักธรรมชาติวิทยา ผู้คร่ำวอดในวงการ มาอุ่นเครื่องให้ความรู้เกี่ยวกับป่าห้วยขาแข้งค่ะ
เนื่องจากว่าเราจะต้องไปดูนกไปดูสัตว์ป่าด้วย เพราะฉะนั้นการแต่งกายขอให้เป็นเสื้อผ้าโทนสีธรรมชาติ ผมใส่มาให้ดูเป็นตัวอย่าง ไม่จำเป็นต้องถึงกับลายพรางเหมือนทหารไม่ต้องก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะหลงป่าหากันไม่เจออีกนะฮะเอาสีทำอย่างนี้กลมกลืนธรรมชาติ แล้วก็รองเท้าก็เป็นรองเท้าผ้าใบใส่สบายนะครับรองเท้าเดินป่า อยากจะให้มี สมุดบันทึก และที่สำคัญที่สุด อยากจะย้ำเด็กๆว่าเราไปเดินป่า เราต้องใช้ประสาททั้ง 5 ตาดู หูฟัง จมูก ดมกลิ่น ลิ้น ชิม วันนี้ถือว่ามาแนะนำเบื้องต้น
และทั้งหมดนี้ก็คือน้องๆทั้ง 16 คนที่ผ่านการคัดเลือก และจะไปเดินป่ากับเราในครั้งนี้ครับ กิจกรรมในแคมป์นี้น้องๆส่วนใหญ่จะต้องมีการบุกป่าฝ่าดงระเบิดภูเขาเผากระท่อมและ ไอ้สองอันหลังนี่ไม่น่าใช่นะครับแต่บุกป่าฝ่าดงอันนี้แน่นอนครับเลยบอกเลยครับว่าจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลเอ๊ะแล้วพี่เลี้ยงเอาจากไหนล่ะโอ้ยง่ายนิดเดียวครับพี่เลี้ยงส่วนใหญ่ของเราก็คือน้องๆจากแคมป์ปั่นสืบสานมรดกโลกนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะพวกเขาเคยเข้าพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมาแล้วคราวก่อนไงและนี่ก็คือโฉมหน้าของพี่เลี้ยงทั้ง7คน ตลอด 3 วัน 2 คืน น้องๆจะต้องทำกิจกรรมร่วมกัน ดังนั้นนะครับเพื่อความสมัครสมานสามัคคี Uncle Jack หน้ามนคนหน้าโหด ก็เลยมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนจะเริ่มแคมป์ครับทางนี้ก็เพื่อความเป็นหมู่คณะในการปฏิบัติภารกิจนั่นเองอ้าวพี่แจ็ครับไป
เพื่อนรัก
เรามาพบกัน
เรามาพบกัน
เป็นผึ้งทุกคนเป็นผึ้งบินไปบินไปบินไป บินไปแล้วบิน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  ไปพึ่งเข้ารังพึ่งเข้ารัง
รังอยู่ไหนคะ
รังสองคนรังสองคนผึ้งหนึ่งคน
พี่เลี้ยงเหมือนเดิม
พึ่งเข้ารังพึ่งเข้ารัง พึ่งรังเปลี่ยนผึ้งแล้วรังเปลี่ยนผึ้ง เร็ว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 เปลี่ยนผึ้ง
สุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัว อาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป
การวาดภาพก็คือการถ่ายทอดการมองเห็น เพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมวันแรกทีมงาน The Camp ให้น้องๆบอกเล่าเรื่องราวในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งผ่านภาพวาด ไปดูฝีมือของแต่ละคนกันค่ะ
วันนี้เราจะมา เรียนรู้เรื่องของการวาดภาพกัน เรามาเที่ยวป่าแล้วเราก็ควรจะมีการจดบันทึก เรื่องราวที่พบ ข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ก็ใส่สมุดบันทึกเล่มเล็กๆก็ได้ แล้วก็ถ้ามีโอกาสมีเวลา เราก็วาดรูปด้วยพืชแปลกๆสัตว์แปลกๆเราก็สามารถจะจดบันทึกเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่สำคัญเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ มากในอนาคตก็ได้
โหนี่คือลำธารทั้งเส้นเลยใช่ไหม
ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละอลิส
วาด ต้นไม้ที่มันอยู่ในน้ำเล็กๆอะครับ
อืม
ที่มันโผล่มาจากน้ำอะ วาดไปเรื่อยๆครับ เห็นมันเป็นยังไงก็วาดไปอย่างนั้น
อืม
เหมือนต้นไม้ที่มหัศจรรย์ครับเกิดในน้ำแต่ว่ายอดอยู่บนน้ำ แล้วก็ใบมันก็ดูเหมือนว่าใบมันเหมาะกับการรับน้ำเพราะว่ามันจะโค้งๆนิดนึงครับ แล้วก็ ใบมันก็ใหญ่
อืม
ใหญ่กว่าลำต้นเพื่อที่จะได้รับแสงแล้วก็มันก็จะกลายเป็นต้นไม้แบบนั้นมั้งครับต้นไม้ใหญ่ๆ
อืม
ใบไม้แต่ว่ายังไม่ได้ลงสีเขียว
อ๋อ โอ้ใบไม้เหมือนกันเลยเหรอ
นี่คือ นกสาลิกาเขียว สาลิกาเขียว ลงสีถึงจะลงสีไม่ละเอียดแต่ก็เป็นการลงสีที่ หยาบแล้วก็ถูกต้อง สีสันถูกต้องแต่ถึงกับไม่ละเอียดก็ยังถูกต้องบรรดานักดูนกดูแล้วก็คิดว่าใช่นี่คือสาลิกาเขียวมันเกาะอย่างนี้จริงๆมันหันหน้ามาอย่างนี้แล้วหน้าตามันเป็นอย่างนี้ปากสีแดง มีหน้ากากสีดำนะ หัวมันสีเขียวอ่อนแบบนี้แล้วบางทีมันก็จะมีสีฟ้าด้วย ปีกจะเป็นสีน้ำตาลลายปีกขาวดำแบบนี้นะ ก็จะเขียน รายละเอียดเข้าไปบรรยายเข้าไปด้วย
ศิลปะก็คือการแสดงออกอย่างอิสระเสรีที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในสิ่งต่างๆ ดูแล้วฝีมือของแต่ละคนไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะพี่เต้
นี่พี่อุ๋ยบอกเลยนะแคมป์เนี้ยน้องๆต้องใช้ชีวิตกินนอนกลางป่าเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องกางเต็นท์ก่อไฟทำอาหารเป็น งานนี้ก็เลยจำเป็นต้องพึ่งครูตีแห่งค่ายเสือตีใหญ่อีกแล้วครับท่าน
กางแบบนี้แล้ว ดูนะ ดูให้ดี เวลาสอดกระดูกหรือโครงมันไปเนี่ยเต็นท์บางชนิด มันใช้เกี่ยว ตอนนี้สังเกตให้ดีว่าที่พื้นเต็นท์เนี่ย มันจะมีเหล็กอยู่4อัน ให้เอาเหล็กอันเนี้ย กับกระดูก สอดเข้าไป กับพี่แจ็คเสร็จแล้ว จับยืดขึ้นมา เอาผู้หญิงไปจับไว้ไปจับพี่ชายไว้ น้องจับไว้ น้ำ2ส่วนข้าว1ส่วนแต่ก็ใส่น้ำให้มันมากเข้าไว้
อยากกินข้าวต้มก็ใส่น้ำให้เยอะ
เข้าใจไหม นี่เราจะรู้ได้ไงว่าข้าวมันสุกหรือไม่สุก ให้มันเดือดจนน้ำแห้ง แล้วค่อยๆเปิดฝา เอา คนข้างหน้า เอาหม้อไปคนละใบแล้วเปิดหม้อดูเอาเร็วดูเปิดดูหม้อเปิดดู
เดี๋ยวจะอธิบายให้
เราจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง เปิดฝาหม้อก่อนคนข้างหน้าดูคนเดียว เปิดฝาหม้อดูมันมีไข่เห็นไหม มีปลากระป๋องมีไม้ขีดมีน้ำมันพืชมีน้ำปลา มีเครื่องปรุงให้เสร็จเลย The Camp The Camp The Camp ไปเลยลูกไปเร็ว
เรียนรู้ทฤษฎีมาถึงการปฏิบัติจริงกันบ้างนะครับ งานนี้ดูน้องๆก่อไฟทำกับข้าวจนเจ็บคอไปหมดเลยเนี่ย
เอาเศษไม้ล้อมก่อน เอาเศษไม้เล็กนี่ต้องไม้เล็กก่อน
จ่อไว้รอก่อนรอก่อนรอก่อนจะดับแล้ว
อะไรข้างในอ่ะ
พัดหน่อยพัดดิจะดับแล้ว
ไฟเราไม่ยังงอกง่ายเลย
ดับแล้วใครทำดับ
ไหนบอกทำได้ไงเอ้ย
พอนะจุด
ระเบิดเว้ย
โยนร้อนติดจะไม่ต้องโยนจุดดีๆ
คนมา
อันนี้กำลังทำอะไร
กระบอกไม้ใช้
กระบอกต้องเตรียมอะไรบ้าง
กระทะ ทำบนเตาสิกระบอกไม้วางที่ เอาไม้
ถ้าเราไปนอนเนี่ยมันจะดับง่ายเราก็ตั้งแบบนี้
แล้วมันจะไม่โดนมือ
พอเอาลุกแล้วเราก็จุดที่เนี่ยอย่างเงี้ย
ทีนี้กระบอกไม้ไผ่ไปหา
จุดให้ได้ มันจะโดนมือไม่โดนมือมันไม่ร้อนถ้าเราเป่าก่อน
เดี๋ยวผมเลอะเอง
ไอ้หนูอาจารย์การเลยเศษไม้มาด้วยได้เอากันขาด
เนี่ยเธอเอาถ่านลงไปก่อนเชื้อมันอยู่ข้างบนมันไม่ติดต้องเอาไอ้เนี่ยออกมาก่อนแล้วจุดข้างล่างให้ติดแล้วค่อยเอาฟืนแห้งๆสุมแล้วค่อยใส่ถ่าน โอเค
วางที่พื้นก็ได้ลูกวางที่พื้นเลย
หนูก็คิดว่าหนูน่าจะกินได้เพราะว่า เขา ไม่รู้เหมือนกันแต่หนูว่าหนูกินได้
ดีแล้วที่ไม่ไหม้กลุ่มนู้นไหม้เกรียม
ตะวันขึ้นดูนก ตะวันตกดูดาว กิจกรรมหลักที่น้องๆในแคมป์เด็กเดินป่าห้วยขาแข้งต้องเจอ แต่ก่อนที่น้องๆจะไปดูนกในวันพรุ่งนี้นะคะ คืนนี้น้องๆต้องดูดาวกันค่ะ
นี่คือดาวพฤหัส แล้วก็ตัดไปทางซ้ายเป็นดาวเสาร์นะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวบริวารของดวงอาทิตย์ที่อยู่ใกล้กว่าดาวเสาร์เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสจะโคจรเร็วกว่าดาวเสาร์เส้นอีคลิปติกจะพาดอย่างนี้ พาดหัวแมงป่องมานี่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 เห็นไหมมันจะพาดผ่านดาวพฤหัสแล้วพาดผ่านดาวเสาร์แล้วไปนู่นเลย นะครับนี่คือทางช้างเผือกเห็นเปล่า
เห็น
เราเห็นทางช้างเผือกด้วยตาเปล่าแล้ว
ช้างเผือกตำแหน่งตรงนี้มันจะเปลี่ยนตลอด
ไม่เปลี่ยนครับทางช้างเผือกจะอยู่ตรงนี้ชั่วกาลนาน คุณตายไปแล้วเกิดใหม่กี่ชาติมันก็ยังอยู่ตรงนี้
ยกเว้นว่าเราเปลี่ยนประเทศดูใช่ไหมอาจารย์
เราจะเปลี่ยนประเทศไปดูที่ไหนไปดูที่อเมริกาไปดูที่ไหนมันก็อยู่อย่างนี้
ตอนแรกฟ้าไม่เป็นใจเท่าไหร่ค่ะนึกว่าจะกินแห้วกันซะแล้วแต่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยกลุ่มดาวต่างๆยิ่งได้ฟังข้อมูลจากอาจารย์พอลเลอร์ประกอบแล้วหลงเสน่ห์การดูดาวมากขึ้นเลยค่ะ
การเห็นดาวในท้องฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ แม้แต่ผู้ใหญ่เราเองเราก็ยังโอกาสที่จะน้อยนะฮะยิ่งคนที่อยู่ในเมืองเนี่ย การเห็นดาวบนท้องฟ้าที่พร่างพราวเต็มไปหมดอย่างนี้ มันเป็นโอกาสที่ยากจริงๆ ถ้าเขาได้เห็นแล้วก็เกิดความประทับใจ เกิดความรู้สึกว่าเราเป็นจุดเล็กๆในจักรวาลนี้เท่านั้นมนุษย์เราไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย มนุษย์เราเป็นเพียงเศษเสี้ยวธุลีที่อยู่ในจักรวาลเพราะฉะนั้นกลไกของธรรมชาติเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เราจะต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้
ตอนดูดาวครับ คือเป็นคนชอบ ดาราศาสตร์อยู่แล้วก็เลยตื่นตาตื่นใจมากตอนเห็น
ดูดาวเป็นการฝึกสายตาสำหรับผมคือผมเป็นคนสายตาสั้นแล้วพอผม พยายามดูดาวเนี่ยผมจะเป็นการ ฝึกสายตาชนิดหนึ่งเพื่อโฟกัสดาวดวงนี้และดวงนู้น เพื่อให้ประกอบเป็นร่างและช่วยฝึกจินตนาการของเราให้มองเป็นรูปร่างต่างๆได้ครับ
ไม่ใช่ความรู้เรื่องดาราศาสตร์และรู้จักกลุ่มดาวต่างๆแต่ครั้งนี้น้องๆยังได้เห็นทางช้างเผือกด้วยตาเปล่าอีกด้วย
มีแบบดีใจมากเพราะน้ำอิงเป็นแบบครั้งแรกที่น้ำอิงเห็นทางช้างเผือกแบบชัดๆแล้วก็มีดาวอธิบายกลุ่มดาวโน้นกลุ่มดาวนี้ค่ะน้ำอิงก็รู้สึกแบบประทับใจอันนี้คือประทับใจมากๆเลยอะตอนดูดาวค่ะ
มันแบบว่าเห็นทางช้างเผือกแล้วก็แบบดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเลยแบบไม่เคยเห็นมาก่อนก็แบบรู้สึกดีใจมากมาครั้งแรกก็ได้เห็นเลยค่ะ
การดูดาวเหมือนดูอดีตดาวบางดวงที่เราเห็นนั้นในความจริงตอนนี้มันอาจจะสลายตัวไปแล้วก็ได้นะคะเพราะกว่าที่แสงสะท้อนจากดวงดาวนั้นจะเดินทางมาหาเรามันใช้เวลาหลายสิบล้านปีเลยด้วยกันแง่คิดในการดูดาวสอนการใช้ชีวิตให้กับน้องๆค่ะความจริงที่สายตาเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไปดังนั้นเมื่อมองเห็นหรือพบเจออะไรก็ต้องตรวจสอบข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริงก่อนให้รอบด้าน เอาละค่ะ ทีมงาน The Camp ค่ายหรรษาลาแคมป์เด็กเดินป่าห้วยขาแข้งในตอนแรก ด้วยภาพทางช้างเผือกสวยๆก่อนพบกิจกรรมวันรุ่งขึ้นของน้องๆในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ และในตอนต่อไป The Camp ค่ายหรรษาขอต้อนรับเพื่อนใหม่เข้าสู่ภารกิจการศึกษาธรรมชาติ และสัตว์ป่าที่ห้วยขาแข้ง ในขณะที่น้องๆกลุ่มเดิมที่แข็งแกร่ง ก็จะผันตัวเองไปเป็นพี่เลี้ยงแบบเพื่อนช่วยเพื่อนเลยจ้า ติดตามกันให้ได้นะคะ ในแคมป์เด็กเดินป่าห้วยขาแข้ง
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยทำไมผมไม่เห็นอะไรเลยเพราะอะไร
พี่เต้ไม่ได้เปิด
โอ้อ๋อต้องเปิดตรงนี้ด้วยใช่ไหม
คว่ำแล้วก็กลับด้านด้วย
อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ เนี่ยคุณ
ใช่ใช่ใช่ โอ้มันอยู่ไกลกว่าเดิมอีกนะ
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายค่ายเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป